อ๋อไปไปอั่น
เขียนเชียงก่อนโอ้ยทางนี้ก็ร่องภูมิกับโทรมา
ไปหาปลา เออ รุ่นนี้ล่ะ พันอยู่เฮียนน่ะ
ครับ
อันไทบ้านไทบ้านผมชวนกันเนาะมันได้ยินเอาหูน้อยเอียง
เออ
แม่นบ่บ่ท่านบ่
หูฟังว่า รถบ้านเฮาผู้ใดเนาะกล้าเรียนฮอดปานนั้นบ่นะ
เออ
อ๋อคือบ่ไปหารถอบตอยู่นั้นบ่นะ
อืม
โอ้ยก็เบิ่งสภาพรถแน่บ่นะว่า
บ่บ่ท่านฮอด มีวิธีเดียวคือให้มันฝากกุญแจมานำรถทัวร์
ไปฮอดไสว่าซั่น ผู้อื่นก็ขับบ่ขับบ่คล่องอะนะบัดนี้นี่ได้มาเอารถเฮา
ก็สิฝากมือ
ก็ไม่ตีรุ่นนี้แหละครับ
เออมือแรงเท่านั้นแหล้ว
ตากวนนี่แหละ
ไม่ตีดูนี่แข็งได้เล็กทั้งขั้นเลยนี่
แม่น
ยอมรับว่าใช้ดีอยู่
มันบ่
คุณแม่เขาชนไก่ไหมครับ
เออ
ไปไหมจังหวัดกาญจนบุรีไหมลงไป
ครับ
สาวเดียวทางว่ามันเจ็ดร้อยกว่าโลสิ
ไอ้ไอ้มาบอกสู้กันฟังมึงดู
แบตเตอรี่
ไปสุพงสุพรรณ
โอ้
เป็นจังได
มื้อนี้วันที่สิบสิบเจ็ด
โอ้เรื่องอยู่พันกว่ากิโลไปกลับ
มื้ออื่นสิบแปด
โอ้ใกล้กินแล้วล่ะ
เอ้
ครับ
พันกว่ากิโลแล้ว
เดี๋ยว
FC สุพรรณเป็นไหนทางคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาวิธีให้มันฝากกุญแจมาก่อน
สัญจรจากคนนอนอยู่สันดอนเจดีย์
แม่น
แต่ว่า
ครับครับ
สุพรรณบุรีดินแดนบ้าน
แต่ว่างานงานทางนั้นมันไอ้
มาแล้วมาแล้ว
แต่แต่บอดบอดมา
ครับครับ
นั่นดิวิ่งเข้ามาแล้ว
บ่
มากครบ
เลยใส่อุงอิงอยู่ใส่
เร็วแห้ง
คนที่ตรงนี้ไงจอด
ครับผม
จะได้ลงรถ
พอท่านลง
มาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มาแล้วมาแล้วโอ
เออขวัญเอ้ย้มาเด้อขวัญเอ้ยเป็นจังบุญ
พัน พันกว่ากิโล
ฮะ
พันกว่ากิโลไปกลับ
ขั้นนี่นี่นะ
แม่น
ซึ่งในอยู่น้ำทาง
มันสิบ่มีหม้องขาย
อยู่น้ำอยู่น้ำทางก็มี
น้ำมันเหมือน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นหยัง
น้ำมันหมด
คัด ผมขอไปยืน
เดี๋ยว
มัน
ฟังคุณมาดิ
เดี๋ยวถามก่อน
บ่แม่นว่า
เดี๋ยวสิถามเขาก่อน
มีตังค์เติมอยู่แต่ว่าลืม
พี่น้อง
ข้าแต่คุยโทรศัพท์
ครับ
กับผู้นั้นผู้นี้เขาโทรเข้าอะนะ
หนึ่ง
บัดแล่นกาย
ลำเพื่อนเดินเนี่ย
อ่า
ปั๊มน้ำมันมาในตัวสิพ่อหมดอีก
เดี๋ยวเราโทรมาอยู่นี่แหละ
นับเจ้าของน้ำครับ
เจ็ด เจ็ด
เออ
ก็
แปดครับแม่บี
มีปัญหาเรื่องอัน
เก้าครับ
เรื่องแบตเตอรี่ พอดีก็มีผู้มีน้ำใจโอนมาให้ได้สามพันกว่าบาทอยู่เท่า
ที่โอ
เออสาม้สี่
ของไผ
ยขอบคุณหลาย
พันอยู่
ๆขอบคุณหลาย
โอ้
ๆ
เข้ามาในบัญชีเขานี่แหละ
อัน
มา
อันเปิดกล้องเนี้ย เปิดกล้องได้บ่
มีเซอร์ไพรส์อีกแล้วโอ้เซอร์ไพรส์อยู่วะเนี่ยนี่
บ่เป็นเสื้อไฟดอกบอกแล้วล่ะ
บอกเราแล้ว
บอกแต่เนาะ
เดี๋ยวพี่วางสายเปิดกล้อง
เอาพี่น้องก็ดีดีมื้อเช้าไล่ไล่สดมานำทางพอดีสามโมงเช้าก็เลยโทรหาขมอดก็น่าหาหิวนอนซั่นดอก
เอาผมซื้ออันนี้มามามาฝากบอสกับอันน้องอุ๋งอิ๋งนะ
บัดทีนี้พี่น้องพอได้ยินข่าวว่า
เอาหยังมาฝากไว้
พอได้ยินข่าวว่าแบตเตอรี่เพียงหยัง
อันเคยฟังเพลงนี้บ่
นะเพลงไหน
มันร้องได้บ่ลิขสิทธิ์ได้บ่นี่
ได้
ได้
ว่าแต่จะเกินเจ็ดคำ
เออ
เออ
นะ
เคยฟังเพลงอันนี้บ่
เพลงไหน
เพียงหยัง
ลานข้าวขาหมู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คงสู้หมูยอบ่ได้
เออ เออโอ้โอ้
สวัสดีครับท่านสวัสดีครับ
พี่กำลังดังกำลังดัง FC กำลังให้ความสนใจเรื่องนี้ดังก็นุ่มโจกับอุ้งยิงผู้นี้เดี๋ยวนี้
โอ้ยอย่ามาตัวเว้ยสวัสดีครับสวัสดีพี่สวัสดีพี่
สวัสดีครับ
ขี่รถขี่รถขี่รถไปสุพรรณพนารับงานไว้เมื่อวานนี่ไปห่างอยู่ปตทนะโอ้แต่เลยตนไอผมให้
เออตื่นขึ้นมามีแต่ปัญหา
นี่
ครับ เอ้า ผมจะได้ฟ้องได้นี่
เออ
นี่
ผมจะได้ฟ้องเด้อนี่เด้อใส่หมวกคือผมนี่
เออ โอ้ยี่ยี่สามคนไปงานอยู่ไอ้วัดไอ้นี่วัดบ้านบ้านไม่ใช่ผลห้องไปเรียนอยู่หันเด้
บ่ เจ้ โอ้ครับครับครับคิดฮอดครับคิดฮอดท่าน ไอ้ไส้ตัวไอ้ไส้ตัวนี้โอ้ยเราดีขึ้นอย่างไรตัว
รองผู้กำกับนนสะอาด
อืม
พี่ไส้ผมนี่แหละเพิ่นเคยดูแลกันกับ ไอ้มอด
ครับเดี๋ยวผ่านไปสิแวะดอก ผมแวะแท้ละผมว่ามันย้ายหนีจากนั้น
<laughs>
อยู่สาวหน่อยไม่กาเจอเมื่อคืนนี่ผมไปกับไอ้พ่อหมอฝ่ายอยู่หุ่นลาหมอฝ่ายกับลูกแพรลองพูละชั่วโมง
เออ
คือมีลม
คุณแล้ว
เสียงอีหยัง
ลมเย็นเย็น
เออ
เอาเด้อครับเด้อพี่คิดถึงครับคิดถึง
ลมลมมาแต่ช่องจอมสิ
ไปใช้แล้วนี่
แต่ละบอดอยู่แต่
คุณเด้ในรถ
ในรถบ่เอาอันนี้ไปฝากเล่าเลยแล้วเนาะ
โอ้
เอาท่านได้ตื่นไป
สาวหน่อยแล้วมันโชว์อะ
ได้ยังมาฝาก
โอ้ยี่สิบคิว ผมกำลังลงคิวแล้วเดี๋ยวจะส่งใบงานไปให้
อุ้งอิงก็ว่ามัน อุ้งอิงก็ว่ามันตื่นแล้วสิ
นี่เด้ไอ้ที่เขาว่าร้านข้าวขาหมูคงสู้หมูยอไม่ได้
ครับครับครับได้ครับ
อันนี้แหละที่เขาว่าฮอดร้านข้าวขาหมูน่ะร้านนี้แหละที่เขาว่าฮอดในในในเพลงน่ะ
ฮะ
อ่า
อ่านว่าอย่างไร
โอ้ย
นะกิ้งนำ
ได้ยินว่าจะไปทางพุ่นละ
จิ้งโกจก
อร่อยนะ ร้านนี้สุดยอดเลย
โอ้ย
ว้าว
หมูตัวหนึ่งเลยนั่นน่ะ
ครับ
ขาหมู อร่อยร้านเนี้ยอร่อย
ฝากแม่เพิ่งกำลังหิวข้าวพอดีนะ
พูดได้ล่ะ
แม่หน่อย
เออไอ้ขมวดเจ็บไปอยู่
อยู่ใส่
อยู่ในรถ
วงสองพุ่นละ
เคาะเคาะ
ขั้นนี้บ่
อันนี้บอสโจ
เลยเออ บอสโจกันเอามามา
อีกอันหนึงของน้องอุ๋งอิงค่ะ
อืม
ของสมอนนี้
บอโจเอาเอาเอาน้องอุ๋งอิง
โอ้ FC FC เพิ่น FC ให้ความเมตตาเพิ่นตัว มาไล่บ่ขาดดอกซุมื้อนี้
ขึ้นแล้วบ่
เออ แบตเสื่อมพอนะ
ไอ้คำมอดเอาข้าวขาหมูมาฝากลูก
แบตเสื่อมพอนะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ครับครับพี่ถ่ายคลิปน้องเขากัน
โอ้ยตุ้มหูแม่โอ้ยแจ้งหยังไงกันอีกเนาะไอ้แม่นะ
ครับครับ ครับผม
ยัง อันร้านนี่มันเป็นร้านที่ว่าขึ้นชื่อของอำเภอนางรองเนี่ย
จริงนะ
ไปออกฮอตเพลงมาเด่นร้านนี้
ห้องห้องลูกสาวฟังดู
เพียงหวังได้ก่อนไอ้
เคยฟังบ่เพลง
เพียงหวังไหน
ลูกสาวฟัง
ร้านข้าวขาหมู คงสู้หมูยอบ่ได้ นี่ร้านนี่แหละที่ว่าร้านข้าวขาหมูน่ะ
ว่ามันขายกล้วยค่อยไอายตี
อ่ะคอย
คนละเพียงบ่
คอยทางที่นางรองบอก
โอ้คอยทักที่นังรอ
เออโอ้เสียบเลยอีอันนี้จะไปฝากบอสโจก่อน
เอ อนี่นางเอกข่อยมันได้เสียงมาแล้วเด้
ส่วน
ได้ขายก้อย
ลองให้พ่อเอกฟังเนาะเพิ่น
เอามาดิฝากมาโจ้ตัวปะนี่
ฝากว่าโจเนาะ
บอดนอนเหรอ
อยู่รถอยู่รถอยู่รถปะ
ไปเอาไป
เอารถรถรถ
ไป
ไปไปนะไป
สวัสดีครับพ่อ
เอาอีกละ
แกนะ
ป้าคือเป็นสีนี่หน่อยเนาะ
ยอดเลยครับ
บ้านมันคือผ้าไปผ้ามาเด็ดคักอี
คำมอด
ห่วยมันคำ
เนี่ย
คำมอดพอดกรุงเทพ
มันคุ้นเลย
ปล่อยแล่นจน
กันสั้นเขาสิให้น้ำมันติ
น่ารักมาก
จังว่า
มันเป็นตัวน้ำ
ได้ขาหมู ถนนเส้นสองสี่มันบ่เนี่ย
แม่นขาหมู
โอ้ยถนนสองทีงเลยถนนลาดยางไหม
คงสู้หมูยอบ่ได้นั่นล่ะ มันมันสิอยู่นั่นเด้อสะพานลอยก่อนถึงไฟแดง ถ้าสมมุติว่าเฮาเข้า
นี่คือร้านดังเลยบ่เนี่ย
เออ
อืมได้ขาหมูมาฝากซุป
ลงรถจะได้ว่าทาผู้บิ๊กมากโอ้ของฝากที่นี่
อ้วนนะ
ของฝาก
โอ้เห็นไอ้เพิ่นโทรมาว่าบอสผมซื้อของฝาก
ย่างคักเด้นี่
ของฝากจากนางรอง
ประวัติเพิ่นฟังนี้
มันคืออหยังไปเด้
ก็มันอยู่ในเพลงว่าเมนร้านนี่ร้านข้าวขาหมูคงสู้หมูยอบ่ได้ร้านนี่ล่ะที่เขาเอาไปแต่งเป็นเพลง
โอ้ร้านข้าวขาหมูโอ้ มันมีมีชื่อเสียงอยู่นี่
แม่น
คงสู้หมูยอบ่ได้
ถูก
ถูกสาวอุบลยึดใจ
ถนนถนนเส้นสองสี่เนาะ
คืออายก็บ่ใจดี โอ
แต่ว่าเขาบ่ได้เอ่ยเอ่ยชื่ออัน
้แสดงว่ามันขึ้นชื่อเลย บ่เคยเอ้ยซื้อร้านเลยซื้อ
แม่นเพียงแต่ว่าร้านข้าวขาหมูคือร้านนี้ดังที่สุดในอำเภอนางรอง
โอ้เป็นยังไงรถคือว่าขี่ยังไงขี่จนรถเบิดเบิดน้ำมันคือว่าจังได
ก็ มันค่าแต่โทรศัพท์
คือว่ารถดับรถหยังคือเป็นจังไดมัน
ตอนไปก็รถไปอันหมดน้ำมัน แต่ว่าไปหมดอยู่หน้าปั๊มพอดีไหลไปไปเอาปั๊มอยู่ฝั่งบุญผมอยู่ฝั่งนี่อะผม
ห่วย
อืม
ก็ไปซื้อมาพอซื้อ
อ่า
ชีวิต
มาแล้วสตาร์ทบ่ติดอีก
ชีวิตนะ
ได้ไปให้ไทบ้านเขามาพ่วงให้
เพิ่นโทรหาอยู่ว่าอันนั้นรถผมเปลี่ยนแบตอยู่มานะเออ
วันนี้ขากลับมาเมื่อคืนนอนอยู่ปั๊มน้ำมันอยู่ดอนเจดีย์ตื่นเช้ามาสตาร์ทบ่ติดอีกห่วย แนมไปเห็นอันร้านแบตเตอรี่พอดีอยู่ตรงข้ามปั๊มน้ำมันก็เลยเปลี่ยนเลย
ยังมารถยังมันคือคนจีมุมแต่มันเป็นเลียนฮอดบ่เลียนไปฮอดแต่สุพรรณมาแต่เด่นสุว่างานสาวน้อยมีกรุงเทพมึงสิไหม
บ่บ่มีปัญหาแล้ว ตอนนี้บ่บ่น่ามีปัญหาหยัง
แต่รุ่นนี้ว่าต้องห่วงได้ออีเขียวข่อยเรียน
อืม
ได้ขี่
โอ้อากาศร้อนเดี๋ยวถาคู่บิกกี้ก่อนเอาขอบคุณเลยไอ้
เจ็ดร้อย
ครับครับ
มือแรงไปแล้วดิสัตว์มันนี่โอ้ฮ้อนๆเลย
พร้อมหน้าพร้อมตาจะเป็น
โอ้ยสะ
ขอบคุณเอาของแซ่บมาฝาก
โทรไหม
แมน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 
เอานี่ครับไอ้คำมอดเดินทางมาหอดแล้ว อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะครับ